ปะโท มีสิครับนี่ฮะ
เอาขาพาดเชือกได้ครับ เราก็โชว์ให้เป็นอย่างนั้นแหละฮะ
อ่ะโกโตลากฟาเล่มาทุบ กระตุกแขนครับ มา
กลับมาชมกันต่อครับโอ้โหโกโตครับอยู่ดีไม่ว่าดีครับขึ้นเชือกไปเจอ clothesline ร่วงลงมาเลยครับ
แบนลักฟาเล่ตามมาดูผลงานครับลากโกโตอัดใส่ลูกกรง
อย่างแรงครับรู้จักไหมนักเลงเบาหวานเนี่ย
เออ เอ อไม่ใช่ครับแม่ โอ้ลากมาพี่
โอ้งอเลยครับ
พี่นั่งดูสบายใจเอาซะอีกทีครับอีกหนึ่งดอกอ้าวพี่ก็ยังไม่หนี ลากคอ โกโตขึ้นมา ยกสแลมครับง่ายๆครับ โอ้
ยัง
ยังเอามุมไหนเอาแทงเข่าเอายกเข่าสั้นๆครับ เอาโกโตตามน้ำมา clothesline ใส่ฟาเล่
โกโตวิ่งมาโอ้โห spin kick ใส่ครับ
โกโตบอกดู
เอาละนะอีกคือโซ
ดูดีๆ
เตรียมตัวครับกระโดดทิ้งศอกครับ
โอ้โหทิ้งศอกใส่ฟาเล่ครับ โอ้ย เอ้ยยกไม่ไหวครับ ในฟาเล่ทุบก่อนในฟาเล่บอกต้องอย่างนี้เหวี่ยงโกโตเข้าเชือก วิ่งปั๊มครับโอ้ยวิ่งชนครับ มาเป้าหมายเลยครับมีไว้วิ่งชน ทิ้งเบาลงมา
โอ้โห
big splash
splash ไปอีกทีหนึ่ง
โอ
สองเกือบไป
้
หลุดมาได้ clothesline หลบได้ นี่แหละโอ้โห headbutt เข้าปากครับ เตรียมตัวครับรวมพลังเป็นหนึ่งครับกายใจเป็นหนึ่งแล้วเตะโอ้โห
โอ้โหไม่ยอมนอนครับเอาใหม่ Dragon Sleeper กล่อมมังกรหลับ อีทุบโอ้โหหลับเองเลยครับ กด
จี ที อาร์ ครับกดหนึ่งสองสามครับโอ้โห
มังกร